สวัสดีจ้า และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับการเฟ้นหาหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่มีความสามารถทั้ง สิบห้า คน ที่ได้ผ่านเข้ารอบการคัดเลือก Taro mc Contest ปี สาม และในวันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญสำหรับการทำหน้าที่ mc ของพวกเขา กับการ workshop การเป็นพิธีกรครั้งแรก กับทีมงานมืออาชีพบนถนนสายบันเทิงอย่าง Gen X Academy ที่ Society Center Point at Central World บรรยากาศจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือกระบวนการที่น้องๆสามารถวัดได้เลยว่าณปัจจุบันเนี่ย เราเป็นคนสื่อสารมีประสิทธิภาพแล้วหรือยัง
มองเข้าไปตรงนี้ครับ อย่ามองตรงนี้ หรือตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้ มองเข้าไปตรงกลางเลย เหมือนกับว่าเป็นหน้าของเพื่อนที่เรากำลังนั่งคุยอยู่
รู้สึกดีใจมาก ๆ นะครับ ที่ได้มา workshop กับ Gen X Academy นะครับ อาจารย์ก็ได้แนะนำอะไรหลาย ๆ อย่างที่สามารถทำให้ผมได้นำไปพัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองต่อ ๆ ไปได้ครับ
เนี่ยก็พยายามฝึกซ้อมในเรื่องของการพูดให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็พยายามดูแลสุขภาพเพื่อพร้อมที่จะมา workshop ในวันนี้ค่ะ
แหมเห็นน้องๆแต่ละคนตั้งใจเรียนกันมากๆอย่างนี้ สงสัยว่าในรอบต่อไปคณะกรรมการของเราคงจะต้องทำงานหนักกันอีกแล้วล่ะค่ะ
ก็เราได้มีการคุยกันเรื่องของการวัดนะคะว่าเราสื่อสารหรือว่าเป็นคนที่พูดมีประสิทธิภาพหรือเปล่า เพื่อที่จะสร้างให้เราเป็นคนที่พูดแล้วก็น่าสนใจแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะ
เราจะเริ่มเตรียมตัวยังไง คือเรามองกล้องยังไงไม่ให้ตาหลุดฮะ เพราะว่าบางคนนี้อาจจะไม่เคยไม่เคยผ่านการถ่ายทำอะไรหน้ากล้องมาก่อน ก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ซึ่งก็ขอให้น้องๆโชคดีแล้วกัน ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการมาประกวดในครั้งนี้นะครับ
และนี่ก็คือบรรยากาศการ workshop การเป็นพิธีกรของน้องๆทั้ง สิบห้า คนกับโครงการ Taro mc Contest ปี สาม นั่นเองค่ะ แต่ความสนุกยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เสาร์หน้าเราจะมาเผยโฉมน้องๆที่ผ่านเข้ารอบทั้ง หก คนสุดท้าย จะเป็นใครกันบ้างขอให้โชคดีกันทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย